เชิญมาฟังธรรม ให้ช่ำชื่นใจ มาสิเร็วไวหัวใจจะได้สุขล้ำ เชิญเธอเชิญมาหาธรรมสมบัติ ธรรมรสธรรมรัตน์บุญเพิ่มพิพัฒน์สัจธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการธรรมรสธรรมรัตน์นำท่านผู้ชมมาที่วัดสุทัศน์เทพพวรารามกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อรับชมการเทศนาธรรมจากท่านเจ้าคุณพระเทพปฏิภาณวาทีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพพวรารามในตอนวาจาสะท้อนจิตใจนำเสนอเป็นตอนที่สองนะคะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะหะทยสะสะทิสีวาจา ติอีณบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา อธิบาย ภาษิตที่ยกเป็น พระบาลีในเบื้องต้นว่าหะทยสะสะทิสีวาจา แปลว่าวาจาสะท้อนจิตใจ ได้แสดงไปแล้วหนึ่งตอนคนนี้ยาวแล้วท่าน ยาวซึ่งท่านสามารถจะย้อนดูก็ได้ ดูอะไรมาดูให้มันกระจ่างแจ้ง เพื่ออะไรฮะให้เราได้เป็นประโยชน์ อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ ก็จะไปดูมัน แค่ที่เป็นประโยชน์นี่ก็ตาแทบแตกแล้วท่าน อาตมาเนี่ยถ้าเช้าขึ้นมานะ ถ้าดูโทรศัพท์มือถือจำเป็นต้องคนโอ้โหปรี๊ดท่าน ปรี๊ดเลยก็แล้วกันนะ ที่ห้องต้องมีไอ้แว่นแว่น เอ่อลาลาไลวิชั่นตรงราชเทวีนะ เฮียก็ตัดมาถวายเขาว่าท่านเอาไว้ จำเป็นดูโทรศัพท์มือถือเพราะแสงมันเข้าสาดเข้าตาท่าน แล้วว่าท่านปวดโรคตาท่านจะทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ เราก็คุยกันเป็นประโยชน์ เรื่องวาจาสะท้อนจิตใจ คราวที่แล้วได้กล่าวถึงวาจาทุพภาษิต บอกปากไม่ดี ทุพภาษิตว่าปากไม่ดีคืออะไร บน ว่า นินทา ด่า ประจาน เริ่มไปหัวข้อระราน แล้วก็ทำลายผลาญสามัคคี ระรานเนี่ยมันบางคนมันชอบปากระรานเขา ไปกินข้าวก็ไประรานเขาเขาแซวแซว แซวผู้หญิงแซวผู้ชาย เป็นไงล่ะท่านก็ทะเลาะเบาะแว้งกันปากระรานทะเลาะเบาะแว้งกัน เขาจะได้มี อะไรนะคำพูด ที่เขาบอกปากเหม็นอมยา นั่นแหละเบื้องล่างนั่นแหละ แล้วไปโทษใครเลย แล้วมันไม่ใช่ปากระรานนี่มันไม่ใช่เสียมันไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะเรานะ กลุ่มที่ไปด้วยก็เดือดร้อน บางทีคำพูดคำสองคำเนี่ยมันเดือดร้อน ไประรานเขาทำไม ฝึกไม่ดีนี่ ฝึกไม่ดีก็พ่อแม่สั่งสอนมาไม่ดีไง เพราะว่าเป็นพฤติกรรมของบ้านเหมือนกันบางทีมันก็พฤติกรรมมันเกิดจากบ้านเหมือนกันอย่าลืมว่าทำอะไรเนี่ยมันติดนะ ลูกทุกคนเนี่ยเดินต้องเหมือนพ่อแม่ท่านไม่ไม่พ่อก็แม่ถ้าทรงก็อีกทรงหนึ่ง ถ้าเดินเนี่ยมันจะมี พันธุกรรมของมันอยู่และมันจะเลียนแบบ มันติดมา พระราชาพระองค์ก็เป็น ในพระพุทธเจ้าตรัสเล่าให้ฟังถึงอดีตของพระองค์ ที่ว่าเสวยพระชาติเป็นปุโรหิตาจารย์ประจำพระราชา พระราชาก็ ปวดหัว สมัยก่อนก็ นานๆก็ ปวดสมอง นานๆข้ามันขึ้นมาตอนนี้เขาเรียกปวดกระบาล เพราะอะไร เพราะว่าอยู่ดีๆม้าของพระองค์เดินม้าของพระองค์ขาเป๋ ม้าที่ทรงโปรดปรานที่สุดม้าออกสงคราม เลี้ยงอย่างดีท่าน เป็นม้ามงคลม้ามงคลเดินขาเป๋ได้ไง ก็เอาแพทย์ที่เกี่ยวกับสัตวแพทย์มาตรวจ แก้ไขกันอะไรกันอะ ไม่หายขาเป๋ ก็มาบ่นให้ปุโรหิตาจารย์คือพระพุทธเจ้าเสวยเสวยพระชาติเป็นปุโรหิตาจารย์พระองค์ ว่า เนี่ยเราแก้ไขปัญหาไม่ตก เพราะม้าของเราขาเป๋เราเสียดายมาก เราจะหาตัวอื่นมาแทนก็ไม่ได้ท่านจะนึกว่าม้ามงคลมาหาง่ายนะ วัวเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหน้าใบโพเนี่ยหายากท่านดูวัวนะ ถ้าหน้าผากตัวนี้เป็นรูปใบโพเนี่ย หายาก สมัยก่อน ทางบ้านอาตมาทายานะ เขาเขาเขาเป็นชาวนาเขาจะเล่นวัวกัน ชื่อตลาด เขาจะมีกลุ่มอยู่ตลาดตะบัว วิธีการเขาเล่นวัวเขาจะหาวัวเนี่ย หน้าแด่น เป็นรูปใบโพ หูด่างหางดอก และกลีบเท้าต้องขาวด้วย หน้าแด่นหูด่างหางดอกกลีบเท้าขาว เขาเล่นกันแล้วจมูกจะแดงๆแล้วก็เอาทุบขวดมาเหลาเขา เหลาแล้วก็เอาใช้อะไรฮะ เขาไม่ใช้น้ำมันทานะท่านนะ เหลาเขาพอให้มันมันไม่เป็นเสี้ยนนะ แล้วก็ใช้ใบตองใบตองแห้งเลยท่านขยี้ขยี้แล้วขัดเนี่ยขัดแล้วหมุน หมุนแล้วก็ถูขึ้นถูลงเป็นเงาแป๊บ เขาอวดวัวกัน เดี๋ยวนี้วัวหน้าใบโพมีเหรอท่านยากนะ หายาก นั่นเป็นสัตว์มงคลเขาเรียกหน้าใบโพ แก่แล้วคุยความหลัง เพราะว่า ตลาดตลาดกระต่ายไปแล้วแต่ลูกลูกสาวเป็นพี่ๆเป็นน้องๆยังอยู่ ถ้าตลาดยาสวัสดิ์เขารู้ว่าวัวสวย แต่ถ้ามันไปขวิดกันนะวัวไปขวิดกันนะฮะ ถ้าเขามันหักนะ มันจะเป็นโรคชนิดหนึ่งเขาเรียกประรวด หนองมันจะกินแล้วมันจะกินสมอง ก็เหมือนคนเป็นมะเร็งที่สมองนะท่าน เป็นประรวด รักษาไม่หาย นั้นวัวควายยังมันขวิดกันท่าน ถ้าเขาหักเป็นประรวดมันทรมานนะ เออบอกเป็นกีฬาของเรานะลองเอาเรามาขวิดกันบ้างสิท่าน ไม่ใช่เรื่องสนุกหรอก ชนวัวชนควายไม่ใช่เรื่องสนุกนะท่านนะตี ตีไก่กัดปลาไม่ใช่เรื่องสนุกหรอกท่าน บาปทั้งนั้นแหละ เฮ้ยเราสนุกบาปเท่านั้นมันไม่เท่านั้นหรอก มันไม่เท่านั้นหรอกสัตว์มันก็ไม่อยากเจ็บ สัตว์มันจะขวิดกันเนี่ยหนึ่งแย่งคู่ครองกันแย่งตัวเมียว่ากันนะ อีตัวเมียไม่มีแย่งตัวผู้ท่าน ไม่มี แต่ตัวผู้มันแย่งตัวเมียสองครองความเป็นหัวหน้าฝูง หรือหัวหน้าโขลง ต้องประลองกำลังกัน ถามว่ามันอยากเป็นไหม บางทีมันก็เป็นการถ่ายทอด เอาที่อาตมาก็นั่งวินิจฉัยวิจัยสัตว์ ไอ้บางตัวก็อยากเป็นอยากคุมอยากคุมฝูงอยากคุมอะไรอยากคุมกลุ่ม แต่บางตัวเขาต้องหาว่า กลุ่มเขาจะรอดได้เนี่ยอย่างลิงเนี้ย แต่ตัวนั้นชนะตัวนั้นจะต้องคุมฝูงเพราะว่าเป็นการบริหาร วัวมันไม่ได้ลงคะแนนเนี่ยมันไม่ได้มีการสอบอะไรท่านไม่มีการวิ่งเต้น ไม่มีการรับสินบาทค่าสินบนเนี่ย สัตว์ทั้งหลายมันก็ต้องลองกันไม่งั้นมันพาพาไปไม่รอดหรอกแล้วไอ้ตัวพวกนี้นะจะต้องมีประสบการณ์สูงจะต้องถูกฝึกถูกรังแกถูกอะไรต่ออะไรนะ สารพัดจนฝ่ามึงจะแกร่งเก่ง แล้วพลังจะต้องสูงกว่าเขา แล้ววัวพวกนี้จะไม่สูงสิงกับตัวตัวเมียเยอะ เพื่ออะไรฮะเพราะความรับผิดชอบของการบริหารฝูงเพราะฉะนั้นเป็นมนุษย์ก็เหมือนกัน แต่มนุษย์มันมนุษย์มัน บริหารนี่มันก็ ใช้สติปัญญา มนุษย์คนใดใช้กำลังก็ถือว่าใช้ไม่ได้ ใช้สติปัญญา และสติปัญญานั้นจนเขาไว้วางใจ เขาจึงมีระบบ สมัยก่อนนี้จึงมีระบบของการอะไรการเป็นผู้นำโดยการผ่าน ผ่านการรบการสงคราม บางคนก็ไปเป็นนักวางแผนเสียบางคนเป็นนักรบ นักรบส่วนใหญ่ ร่างกายต้องแข็งแรง นำการรบได้ และต่อมาก็ตำแหน่งจะถูกยกย่องส่งเสริมขึ้น ถ้ารบชนะจริงๆก็กลายเป็นเจ้าเมืองเป็นพระมหากษัตริย์ไปไงท่าน แต่ก็ต้องมีองค์ความรู้เยอะแยะ ข้าศึกเขาไม่ได้รบกัน มันต้องมีแผนก่อนแล้วเดินตามแผนวางตำแหน่งดูหมากรุกสิ หมากรุกจะรุกไปเนี่ยบางทีต้องถอย ท่านดูกระดานหมากรุกเหอะ ม้าจะวิ่งแต่ละทีเนี่ยท่านย่างสามขุมยังไงเขาเรียกสามขุมเนี่ยข้าม ระยะสามขุมว่าหนึ่งตา แล้วข้ามไปตาที่จะไปหลงตรงนี้นั่นแหละเขาเรียกย่างสามขุม แล้วเรือล่ะ แล้วโคนล่ะแล้วตัวขุนล่ะ มาสองโคนเท่าไหร่ล่ะ เม็ดอีกล่ะ มีอะไรท่านบางลูกอะไรมีอะไรมีเบี้ยมีเม็ด มีโคน เอ่อมีม้า มีเรือขุนตัวสุดท้าย ต้องคุมขุนให้อยู่แต่คนจะคุมขุนอยู่ก็คือนี่นี่นี่ไอ้คนที่เดินนี่ ที่เป็นกษัตริย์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 ที่เป็นเจ้ามงเจ้าเมืองน่ะ คุณต้องผ่านผ่านมาให้หมด ต่อมาก็ นะ กลายเป็นละ เขาก็เรียกสมบูรณาญาสิทธิราชเมื่อมีการ ยกย่อง หรือปราบดาภิเษกปราบดาภิเษกหมายความว่า ข้าราชการเหล่านี้เห็นว่าพระมหากษัตริย์หรือจักรพรรดิหรือฮ่องเต้เนี่ยใช้จะเสพสุขเกินไปแล้ว ถ้าเขาไม่ไปทุบทิ้งนะไม่ใส่กระสอบทิ้ง เขาก็ปราบดาภิเษกรวมกันยกย่องคนนี้มันเนี่ยเขาเรียกปราบดาภิเษก แต่เหตุการณ์มันก็ผ่านไป จนกระทั่งอะไรฮะมาเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชอันนี้มันต้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างประเทศมีความรู้มีองค์ความรู้และต้องมีคนที่มีความรู้ สมัยนี้เราเรียกว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข แล้วก็ทรงเป็นพระประมุขที่อะไรฮะ ที่ทรงเอื้ออำนวยดูสิท่าน เดี๋ยวก็น้ำท่วมอีกแล้วเดี๋ยวก็ไฟไหม้เดี๋ยวก็นู่นนี่นี่นั่นนะฮะ ก็ทรงแต่งตั้งองคมนตรี และการที่ไปช่วยเหลือแต่ละครั้งองคมนตรีก็ต้อง ประชุมกัน กราบบังคมทูลจะทรงช่วยเหลืออะไรก็ล้วนแต่เป็นพระราชทรัพย์ ที่จะพระราชทานไป ให้ประชาชน แต่อีกระบบหนึ่ง อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ก็แบ่ง แล้วก็เวียงวังคลังนาเอ้า สมัยนี้ก็อะไรฮะ สมัยนี้ก็ ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายนิติบัญญัตินี่ก็ต้องออกกฎหมาย เพราะฉะนั้นการเลือกสสเนี่ยมีความสำคัญนะท่านผู้ชม การเลือกสสเนี่ย มีความสำคัญอย่างยิ่ง การเลือกกทมก็มีสภากทม ก็สำคัญเพราะเป็นเมืองหลวง ท่านจะเลือกสกเนี่ย จะเลือกสก เลือกผู้ว่าเนี่ยท่านต้องคิดเยอะๆนะท่าน แล้วคิดลงคิดองค์รวมซิว่า ถ้าเราพรรคนี้พรรคนี้พรรคนี้มารวมกันแล้วเนี่ยองค์ความรู้มันพร้อมที่จะ รักษาอะไรฮะ จังหวัดบ้านเมืองประเทศชาติได้ไหม ถ้าคนมีความรู้เท่ากันหมดล่ะเจ๊งนะท่านนะ เพราะศาสนาประเทศไทยเนี่ย ดีนะยังมีโยมที่เป็นลูกศิษย์ยังรับใช้ฟรีนะท่าน เพราะศาสนาทั้งหมดเนี่ยท่าน การศาสนาทั้งหมดเนี่ย ถ้าเป็นเป็นนักบวชนะถ้าเป็นนักบวชนะจะมีความรู้เท่ากันหมดเหมือนกันหมด ถ้าเป็นพระไทยก็นักธรรมบาลีสองอย่าง ต่อมาก็เป็นวิชาการทางโลกเรียนให้ตายก็สู้ฆราวาสไม่ได้ ดีว่าเขายังรับใช้พระศาสนาฟรีๆนะ ถ้าเขาไม่รับใช้ฟรีๆนะไม่ได้ถ้าเป็นต่างประเทศนะ การพระศาสนาแบบประเทศไทยถ้าเป็นต่างประเทศนะเจ๊งท่าน ฝรั่งไม่มีเวลาและไม่มีอะไรทำฟรีทุกอย่างเป็นเงินหมด พระศาสนาในเมืองไทยนะฮะ เมืองไทยเมืองเขมรเมืองพม่าเนี่ย รวมทั้งศรีลังกาด้วย เราจะถูกปลูกฝังมา ทำให้ด้วยหาเงินให้ด้วยนะฮะดูแลให้จัดการให้เสร็จ เพราะอะไรเพราะเราใช้คนข้างนอกที่มีความรู้ ไม่ใช่นักการพระศาสนาไปไม่รอดหรอก ถ้าลองคิดว่าพระมหากษัตริย์ทรงมีความรู้อะไรบ้าง และทรง และทรงแต่งตั้งคนมีความรู้อะไรบ้าง ทรงเรียกใช้คนมีความรู้อย่างไรเราไม่รู้วิธีการเลยนะ เราส่งเลือกยอดคนมาทางนั้น เอาที่เก่งๆมาทางนั้น นี่คือหลักสำคัญพระโลหิตาจารย์จึงมีความสำคัญ หันมาดูปุโรหิตาจารย์เรื่องนี้ หันกลับมาเรื่องนี้ด้วยนะ เรื่องม้าขาเป๋เนี่ย ปุโรหิตาจารย์คือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า ก็เรียกพระโพธิสัตว์ ก็ไปวิเคราะห์ ม้าเป็นยังไงวะ ไปวิเคราะห์ก็ค่อยๆดู ก็ในเมื่อหมอรักษาไม่หายแล้วเนี่ย อ๋อไม่กี่วันแล้วท่านได้ความได้ความ ผมกล่าวถึงพระราชาบอกหม่อมฉันได้ความแล้วพระเจ้าค่ะ ได้ความว่าอย่างไร ก็ ไอ้คนเลี้ยงม้าน่ะ คนเลี้ยงม้าคนฝึกม้าเลี้ยงมันก็ต้องฝึกด้วยเนี่ย ขามันเป๋ หรืออาจจะไม่ใช่คนเลี้ยงม้าจะเป็นหลานคนเลี้ยงม้าก็ได้ ขามันเป๋มันเดินอย่างนั้นไอ้ม้ามันก็เรียกว่าสอนมัน มันก็เดินกระเพกกระเพกกระเพกก็เรียกตุ้มเพลกตุ้มเพลกอ่ะ ถ้าพระองค์ต้องการแก้ไขนะเปลี่ยนคนเลี้ยงม้าซะจบ พระราชาก็เปลี่ยนคนเลี้ยงม้าก็จบนะครับ เหมือนที่อาตมาได้กล่าวแล้วว่าบางอย่าง บนว่านินทาด่าประจานระรานทำลายผลาญความสามัคคีนั้น มันเป็นพฤติกรรมจากครอบครัวจากสังคม จากสังคมที่เราอยู่ บริบทของสังคมมีความสำคัญ พ่อแม่ก็มีความสำคัญ ถ้าพ่อแม่ไหว้พระสวดมนต์ลูกมันก็ต้องไหว้พระสวดมนต์ได้ ถ้าพ่อแม่ชอบด่าล่ะลูกมันก็ด่าตาม ก็เด็กมันเป็นผู้เลียนแบบนี้ เขาเรียกว่าเนี่ยเป็นภาษาที่ใช้ แม้แต่ภาษาที่เราพูดเนี่ยทำไมบางคน ต้องพูดภาษาเราเราต้องพูดภาษาไทยล่ะ ก็เราเป็นคนไทยเราก็บิดเลียนแบบคนไทยเราเขียนหนังสือไม่ได้ แต่เราพูดได้ร้องเพลงได้อะไรได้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 รู้บ้างไม่รู้บ้างแต่พูดไปแล้ว แต่ก็รู้ในโดยความหมาย คำพูดคำจาก็เหมือนกัน ไอ้ที่เป็นทุพภาษิตเนี่ยนะฮะ แล้วบางทีสมัยก่อนเราตามแบบ แต่ปัจจุบันเราเป็นต้นแบบซะแล้วสิ ดังนั้นเวลาจะพูดจาอะไรเนี่ยจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ สุนทรภู่เขาแต่ว่าจะพูดจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดทำลายความสามัคคี ไปโจมตีกันเลยนะ เอาว่ามีดีอะไรมาของตัวเองก็แล้วกัน ไอ้เขาชั่วนะเรามีดีไหมเนี่ย อาตมาถามว่าที่คุณด่ากันเนี่ยอาตมาก็ดูทุกวันนะ ที่ว่าเขาเลวอย่างนั้นอย่างเงี้ยคุณมีดีอะไรบ้าง เอามาอวดสิฮะ ถ้าเอามาอวดได้เอาเลย ก็จำได้แบบ อาตมาก็มาเป็นนักเทศน์ ก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรก็ต้องพูดเรื่องตัวเองอะท่าน แต่ทีนี้คนที่นินทาอาตมาก็ตายไปหมดแล้ว พระที่นินทาอาตมาก็ตายไปหมดแล้ว อาตมาก็ เอ๊ะวัดสุทัศน์นำมาเป็นเลขาวัด พอมาเป็นเลขาวัดนี่บางวัน นิมนต์เทศสองรูปนี่บรรพระ โยมเขาก็ตั้งใจจะมาฟังเทศสองรูปเขาเรียกปุจฉาวิสัชนา เป็นธรรมาสากฉาแต่เขาเรียกปุจฉาธรรมาสากฉาแปลว่านั่งล้อมวงคุยกัน ถามกันอะไรกันแต่ปุจฉาวิสัชนาเป็นศัพท์ที่ใช้ในทางการเทศ และสองธรรมาสหรือสามธรรมาส ถ้าเทศมาชาติบางที หกธรรมาสก็มี แต่บางครั้งพระไม่มา พระไม่มาโยมก็นั่งรอ บางครั้งไม่มาสองรูป เจ๊งเลยท่าน เพราะกลางคืนโยมต้องค้างวัดอีกอะ ค้างวัดเนี่ยพระในวัดเทศได้จับคัมภีร์เทศได้เรามีตาราง แล้วบางเรื่องเป็นเขาสร้างความหวังว่าจะนิมนต์พระ เราต้องประกาศล่วงหน้าว่าวันพระหน้าใครนะวันพระนู่นใคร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  ตอนนี้มนต์ให้มั่นบอกบางทีท่านติดธุระทำไมสบาย มาไม่ทัน โดยเฉพาะยิ่งเทศมหาชาติ คัมภีร์หลวงเสียด้วยเสียเสียด้วยสิ เราก็ต้องเตรียมตัวเป็นตัวเป็นตัว เป็นตัวยืนเป็นตัวเป็นตัวสำรองถ้ามาไม่ทันเราต้องเทศ ก็ต้องฝึกสิท่านเทศเช้าก็อีกแบบหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่มาฟังเทศกลางวันก็ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยทั้งคนที่กลับบ้านไปด้วยทั้งคนที่เข้ามาใหม่ด้วยเทศกลางคืนจับคัมภีร์เทศหรือจะเทศปากเปล่าก็ได้ แต่สำคัญที่สุดมันเทศมหาชาติสิ เพราะสุดท้าย ทำไงดีเว้ย อาจารย์ประสิทธาวร ศิลปินแห่งชาติที่ทำเพลง ที่เป็นศิลปินแห่งชาติ บทมหารักษา คัมภีร์เวสสันดรคัมภีร์หลวงทำนองหลวงให้ดีนะ แล้วสังฆมาลัยก็รักษาให้ดี แต่บางปีถึงเวลาพระเทศพระเทศไม่มา แล้วการไหนที่ไม่มาล่ะการดังๆที่ไม่มาคือกุมารมัตสี กุมารชูชกกุมารมัตสีสามกันนี่ท่าน มักจะเป็นกันเอก ชูชกกุมารมัตสีเป็นการหลักเลย แล้วบุคลิกพระเทศมันก็ไม่เหมือนกันเอาไงวะ เทศชูชกเถอะ ท่านเจ้าคุณราชวัด เอ่อคลองเตยในตอนนั้นท่านยังไม่เป็นเจ้าคุณท่านก็ว่าให้ฟังท่านก็แหล่ๆให้ฟังเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟัง ต่อมาก็ไปหาเทปคาสเซ็ตเทปลีนใหญ่ๆเขาเรียกเทปรีนขนาดนี้มีขนาดนี้มี ฟัง สืบค้น ตัดสินใจเทศเองเป็นนิเทศเองเทศชูชกเอง พอเสียงเข้าหูพอตารางออก ชูชกโดยมาสุนทร เท่านั้นแหละท่านเอ๋ยหูชาเลย ชาได้หูฉิงอะ พอขึ้นเทศ ก็นึกเอ๊ะเราก็ เขาก็เทศกันอย่างนี้แล้วไอ้นี่ก็เทศซ้ำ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 ทำนองหลวงมันต้องซ้ำแน่ๆอยู่แล้วแต่ไอ้ทำนองราชที่ที่แต่งขึ้นมาเนี่ยทำไมมันซ้ำกันเรื่อยๆเว้ย ก็เลยแต่งเอง สมเด็จพระชนะท่านทราบข่าว ท่านบอกอ๋อ เขาว่าแกจะเทศชูชกเราบอกครับ มันไม่เข้ากับหน้าแกนะ ฝึกแล้วสิหลวงพ่ออ้าวได้เหมือนกันแต่ว่า ถ้าเป็นเจ้าคุณระดับชั้นเทพไปแล้วเนี่ย เอาพอประมาณประมาณนะมันเสีย ลงจากธรรมาเทศท่าน โอ้โหช่างภาพบอกมหา มหารู้ไหมน่ะมหาเทศชูชกเนี่ยข้างหลังพระประธานอ่ะพระเขาหลากกันอ่ะ ทางมหาไม่รู้นี่ อาตมาเฉยเฉย เฉยเฉย แต่ได้ติดกันเทศสามแสนนะ เทศครั้งแรกอ่ะเอาไงเขาว่าได้สามแสนนะ นึกในใจอ้าวก็คุณเทศไม่เป็นถ้าคุณเทศเป็นผมก็ไม่ต้องเทศไง เพราะพระท่านก็เป็นพระครูเป็นเจ้าคุณแก่กว่าผม ที่จะพูดความหมายความว่า ไอ้ที่พูดทำลายความสามัคคีของบุคคลในในสังคมในชาติเนี่ย พูดทำไม ตัวเองมีดีอะไรเนี่ยมีดีอะไรแสดงความดีมาสิ แสดงความดีมาแล้วเวลาเขาสัมภาษณ์ก็เอาสิท่าน อย่าเลยสามัคคีมันไม่มีในประเทศไทยอยู่แล้วตอนนี้ มันหายนะไปแล้วนะ ยังจะพูดกันอีกเหรอท่าน แล้วเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ คิดว่าตัวเองเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีบทบาทยังจะพูดทำลายความสามัคคีกันอีกเหรอ แล้วมีความดีอะไรนะสมองอะเป็นยังไง ก็ ก็แนะกันแนะแล้วเสียดสี ย่ำยีดีท้าดาทอ ไม่เป็นประโยชน์ เป็นวาจาทุภาษิต มีผลทางตัวเองครอบครัวและสังคม แล้วอาตมาบอกว่ามรณาก็ไปสู่ทุคติไอ้นั้นท่านยังไม่เคยเห็นแต่ปัจจุบันนี้ ถามจริงๆเถอะใครที่พูดทำร้ายให้แต่ความสามัคคีนั่งกินข้าวได้ไหม ข้างถนน ยังนั่งกินข้าวได้ไหม เดินไปศูนย์การค้ายังมีคนแสดงสายตายินดีไหมไม่มีท่าน แม้กระทั่งลูกเมียก็เดือดร้อนไปด้วย รัตนตยานุภาเวนะขออำนาจพระปกป้องน้องพี่ทุกโศกโรคภัยอย่าได้ราวี ให้ทุกท่านมีอายุยืนนานยึดมั่นหลักธรรมองค์สัมพุทธาทานศีลภาวนายึดเป็นแก่นสาร ให้ทุกท่านได้ยมมรรคผลนิพพานมีสุขสำราญทุกท่านเถิดอาตมภาพแสดงพระธรรมเทศนามา บัดนี้สมสมัยได้เวลาขอสมมุติยุติพระธรรมเทศนาลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี
คุณผู้ชมคะวาจาทุพภาสิตคือการพูดบ่นว่านินทาด่าประจานระรานและทำลายผลาญสามัคคีนะคะฉะนั้นเมื่อเราจะพูดอะไรก็ควรจะพิเคราะห์ให้เหมาะสมเพราะหากเราใช้วาจาทุพภาสิตเป็นประจำแล้วแล้วก็วาจานั้นจะส่งผลเสียต่อตนเองครอบครัวและสังคมนะคะวันนี้เวลาของรายการธรรมรสธรรมรัตน์หมดลงแล้วค่ะดิฉันสิริสวภาเอกยมศิลป์และทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ